ปวดบริเวณสะโพกด้านขวานะคะ แล้วก็ปวดร้าวลงขา มีอาการชาร่วมด้วยค่ะ อยากหายค่ะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ สามารถยืนได้นาน เดินได้นานอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ ชื่อวรรัตน์อายุ 34 ปีนะคะ ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับค่ะ วันนี้มาปรึกษาคุณหมอในเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ แล้วก็ได้ทำ MRI ไปแล้ว วันนี้ก็มาฟังผลกับคุณหมอ แล้วก็ให้คุณหมอแนะนำวิธีการรักษาค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะ มีอาการปวดบริเวณสะโพกด้านขวานะคะ แล้วก็ปวดร้าวลงขา มีอาการชาร่วมด้วยค่ะ เป็นมาประมาณ 4 ปีนะคะ เป็นหายหายมาโดยตลอด ทานยาก็ไม่หาย จนช่วงระยะหลังอะค่ะ มีอาการปวดหนักมากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกว่าเริ่มมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และก็การทำงานนะคะ ก่อนหน้านี้ได้มีการหาข้อมูลมาเยอะมากนะคะ แต่ศูนย์กระดูกสันหลังที่นครธนนะคะ ได้มีการรวบรวมความคิดเห็นของแพทย์ที่ดีที่สุด แล้วก็รักษาที่นี่ที่เดียวจบค่ะ ไม่ต้อง consult ไปที่ไหนเพิ่มเติมอีก อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เลือกมาที่นี่เป็นเพราะว่ามีคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง คุณหมอมีความเชี่ยวชาญ ก็เลยเลือกตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ ซึ่งปุ้มก็มีความคาดหวังนะคะ ในการรักษาครั้งนี้ก็คืออยากหายค่ะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ สามารถยืนได้นาน เดินได้นานอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่างานต้อนรับที่ปุ้มทำอยู่อะค่ะ ก็คือใช้เวลาในการยืนและเดินเป็นส่วนมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปฟังผล MRI กับคุณหมอนะคะ ว่าคุณหมอได้มีวิธีการแนะนำในเรื่องของการรักษายังไงบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธิพงศ์สุทธิอุดม แพทย์หัวหน้าศูนย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลนครธนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะผล MRI เป็นยังไงบ้างคะ
อาการของเราเนี่ยปวดหลังร้าวลงขาขวา ด้านบนเนี่ยเป็น MRI ที่ปกตินะครับ เราเห็นถุงไขสันหลังนะครับ ขนาดใหญ่เส้นประสาทสองข้างซ้ายขวาปกติดีนะครับ เราดูหมอนรองกระดูกสองข้อล่างเนี่ยจะเห็นว่ามีสีดำกว่าปกติ อันนี้เป็นหมอนรองกระดูกที่เสื่อมนะครับ ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลังที่เราสงสัยจากการตรวจร่างกายว่ามีการกดทับ เราจะเห็นว่า เส้นประสาทเมื่อกี้ที่เราเห็นเส้นเบ้อเร่อเลยครับถูกทับจนคอดดำเลยก็มีรอยฉีกของหมอนรองกระดูกสันหลังสีขาวๆอยู่ตรงนี้ครับมีข้อต่อซึ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็ลงไปกดก็จะโดนกดด้านบนแล้วก็โดนกดทั้งจากด้านหน้าเข้าหากันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดมีอาการปวดร้าวลงขาขวานะครับแล้วก็มีอาการชาความรู้สึกลดลง เราลองรักษากันมา3เดือนแล้วการปวดมันไม่ทุเลาบวกกับมีอาการชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่จะต้องผ่าตัดสิ่งที่หมอจะทำให้ก็คือหมอจะไปทำไอ้ตัวเส้นประสาทตรงนี้ครับให้โพรงมันโล่งนะครับด้วยการที่หมออาจจะต้องเข้าไปเจียข้อต่อตรงนี้ออกนิดนึงแล้วก็ตัดหมอนรองกระดูกในส่วนที่ปลิ้นออกมานะครับ เพื่อให้เส้นประสาทมันโล่งให้มันขยายขึ้นมาเป็นแบบนี้ถ้ามันขยายขึ้นมาคุณวรรัตน์ก็จะหายปวด นะครับ
ค่ะ
เราเลือกวิธีที่จะผ่าตัด ด้วยกล้อง Endoscope นะครับกล้องเนี่ยใหญ่กว่านิ้วก้อยหมอนิดนึงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 7.9 มิลนะครับ หมอก็จะสอดผ่านผิวหนังเข้าไปนะครับเพื่อไปขยายโพรงประสาทแล้วก็ตัดหมอนรองกระดูกนะครับในส่วนที่มันแตกออกมาออกเราไม่ได้ตัดหมอนรองกระดูกออกทั้งหมดเราเอาออกเฉพาะตรงส่วนมันปลิ้นออกมาและส่วนที่แตกเป็นเศษอยู่ข้างในเหลือหมอนรองกระดูกที่ดีอยู่ประมาณสักน่าจะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วเราใช้หมอนรองกระดูกตัวนี้ต่อ ส่วนตัว ข้อต่อที่ใหญ่โปนออกมาหมอก็จะเจียให้เฉพาะตรงส่วนที่เกินเข้ามากดทับเส้นประสาท นะครับโดยวิธีนี้ผลสำเร็จในการผ่าตัดประมาณ80กว่าถึง90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมีผลข้างเคียงน้อยนะครับ
ค่ะ
ผลข้างเคียงที่เราจะเจอบ่อยๆเช่นการติดเชื้อก็น้อยกว่า 1% เสียเลือดน้อยเจ็บปวดแผลน้อยมากที่จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับคุณวรรัตน์ออกจากห้องผ่าตัดนะครับ กลับมาถึงที่ตึกนอนพัก2ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นสามารถใส่เครื่องพยุงหลังและเดินไปเข้าห้องน้ำได้เองเลยในวันรุ่งขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีอาการปวดแผลไม่มีข้อแทรกซ้อนอะไร คุณวรรัตน์สามารถกลับบ้านได้ในวันรุ่งขึ้นเลยครับ นะ
การดูแลตนเองหลังผ่าตัดนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ใน2สัปดาห์แรกเราอาจจะให้นั่งนานนักนะครับอาจจะให้นั่งอยู่ประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับ อย่ายกของหนักเกินกว่า2กิโลนะครับสามารถใช้ชีวิตในบ้านในชีวิตประจำวันเดินในบ้านอะไรในบ้านทำได้ทุกอย่างเลยนะครับอย่าเพิ่งไปทำงานหนักไปยกของไปซักผ้า
ค่ะ
ถ้าจะขับรถนะครับถ้าจะขับรถเองก็ประมาณ1เดือนหลังผ่าตัดก็สามารถขับรถเองได้หลังจาก2สัปดาห์เนี่ยก็เริ่มออกกำลังนะครับเดินในบริเวณบ้านได้นะครับแล้วสักเดือนหนึ่งก็สามารถออกไปออกกำลังกายตามปกติได้ นะครับ
ค่ะ
ตัวเครื่องพยุงหลังเราก็อาจจะให้ใส่อยู่ประมาณสัก2สัปดาห์ หรือเต็มที่ก็อาจจะ1เดือนในก็จริงๆก็จะ ในแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน
หมอคะถ้าเกิดว่าผ่าตัดไปแล้วอะค่ะมีโอกาสที่จะเกิดซ้ำไหมคะ
ครับการผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยกล้อง Endoscope เนี่ยเราต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงเนื่องจากว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อข้อกระดูกอะไรนะครับ สามารถเป็นกลับซ้ำได้ 10% 10% นี่หมายความว่าทุกๆ10คนที่หมอผ่าตัดไปเนี่ยจะมี1คนต้องกลับมาหาหมอใหม่นะครับเราพบว่า ใน 10% เนี่ยครึ่งหนึ่งหรือ 5% เนี่ยจะกลับมาในปีแรกที่เหลือก็จะกลับในปีถัดๆไปตอนนี้ถ้าเราไม่อยากเป็น 10% ที่ต้องกลับมาหาหมอเราจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับกระดูกสันหลังเนี่ยก็คิดง่ายๆอันที่1ไม่ใช้เขาเยอะ อันที่2ต้องหาผู้ช่วยมาช่วยเขารับน้ำหนักนะครับ อะไรที่ต้องใช้กระดูกสันหลังเยอะนะครับกระดูกสันหลังจะรับน้ำหนักเมื่อมันตั้งขึ้นมาเท่านั้นครับ งั้นถ้านอนกระดูกสันหลังไม่ต้องทำงานอะไรนะครับแต่ถ้าในท่าที่นั่งนะครับยืนเดินกระดูกสันหลังต้องรับน้ำหนักนะครับ ท่าที่รับน้ำหนักมากที่สุดคือนั่งครับ นะครับหลีกเลี่ยงการนั่งนานๆนะในงานของคุณวรรัตน์ถ้าต้องนั่งนานๆเนี่ยหมอแนะนำให้เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยหน่อยอาจจะแทนที่จะโอ้โหเรานั่งอยู่หน้าคอมตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่ลุกเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องลุกขึ้นมาทุก1ชั่วโมง นะครับ อันที่2เราก็ต้องมายกของหนักที่ก้มๆเงยๆบิดตัวมากๆนะครับพวกนี้เราก็หลีกเลี่ยง นะครับอะไรที่มีการกระโดดกระแทกทั้งหลาย ทำให้ไปขับรถออฟโรดอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการไม่ให้กระดูกสันหลังทำงานหนัก ส่วนตัวที่จะมาช่วยกระดูกสันหลังเนี่ยครับจริงๆแล้วก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อข้างลำตัวนะครับแล้วเราออกกำลังฟิตกล้ามเนื้อพวกนี้ให้แข็งแรงนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือกล้ามเนื้อที่มันอยู่รอบๆกระดูกสันหลังเนี่ยที่เราเรียกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับเป็นอันที่เราไม่ค่อยได้ฝึกกันหลังผ่าตัดเนี่ยเดี๋ยวหมอจะปรึกษาคุณหมอทางกายภาพให้ช่วยออกโปรแกรมพวกนี้ให้นะครับก็จะได้เอาไปฝึกต่อที่บ้านจะได้ไม่เกิดอาการกลับเป็นซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เราตรวจพบว่าคุณวรรัตน์เนี่ยไม่มีอาการอ่อนแรงแต่ว่ามีอาการชาที่ขาขวาและน่องขวาด้านข้างตรงกับอาการของเส้นประสาทสันหลังส่วนเอวเส้นที่5โดนกดทับ ยืนยันด้วยการตรวจ MRI หรือเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งผลออกมาแล้วเราก็เจอการกดทับ ที่เส้นประสาท L5 ข้างขวาจริงๆนะครับโดยตัวที่กดทับเนี่ยเกิดจากโพรงประสาทนะครับที่กระดูกไขสันหลังตีบแคบ ซ้ำยังบวกกับมีหมอนรองกระดูกปลิ้นออกมานะครับโดนบีบทั้งสองด้านนะครับคนไข้ก็เลยมีอาการมากขึ้น เนื่องจากว่ามีอาการชามากแล้ว ผ่านการรักษามาตลอดทั้ง 4 ปีนะครับ อาการก็เป็นมากขึ้น นะครับ ก็จึงปรึกษากับคุณวรรัตน์ดู แล้วเราคิดว่าเราน่าจะต้อง รักษาด้วยการผ่าตัด โดยมีจุดประสงค์ที่เราจะทำให้เส้นประสาทที่ถูกกดทับเนี่ยคลายการกดทับออกนะครับทำโพรงประสาทให้โล่งตัดหมอนรองกระดูกสันหลัง เฉพาะส่วนที่เสียที่ปลิ้นออกมา โดยหลักๆ แล้วข้อบ่งชี้ทั้งหมดที่เราทำผ่าตัดมี 1 ถ้าคนไข้มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง อันที่ 2 ถ้าคนไข้มีระดับความรู้สึกลดลง หรือมีอาการชาความรู้สึกเจ็บปวดร้อนเย็นน้อยลง อันนี้ก็คือว่าเส้นประสาทถูกกดทับเยอะแล้ว ถ้าเรามัวแต่ไปรักษาวิธีอื่นแล้วไม่หายเนี่ยเวลามาผ่าตัดที่หลังการอ่อนแรงการชามันจะไม่ฟื้นฮะอันที่ 3 ก็คือถ้าเราได้ลองการรักษาด้วยวิธีการทานยาและกายภาพแล้วเป็นระยะเวลา 3 เดือน แล้วคนไข้ไม่หายขาดก็ถือเป็นข้อบ่งชี้ที่จะต้องรับการผ่าตัด คุณวรรัตน์มีอยู่ 2 ข้อครับ เราถึงจะรักษาด้วยการผ่าตัดให้
ตอนที่อยู่ในห้องผ่าตัดนะคะ ก็จะมีทีมคุณหมอพยาบาลนะคะ คอยให้การดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็ได้มีการซักประวัตินะคะ เพื่อยืนยันว่าถูกต้องถูกคนถูกตำแหน่งที่ผ่าตัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการดมยาสลบนะคะ ปุ้มก็หลับไป ตื่นมาอีกทีนึงก็อยู่ที่ห้องพักฟื้น ซึ่งตอนนั้นนะคะมีอาการก็สลึมสลือนะคะ แต่แผลไม่เจ็บเลยค่ะ เกินความคาดหมายมาก ไม่รู้สึกเจ็บแผลเลยนะคะ จนฤทธิ์ยาชาหมดก็ไม่มีอาการปวดตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการไปพักฟื้นที่ห้องนะคะ ก็สามารถลุกเดินได้นะคะ เข้าห้องน้ำเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาพยุงนะคะ คุณหมอก็ได้มีการแนะนำในเรื่องของการ ใส่เสื้อพยุงหลังนะคะ ป้องกันการก้มเงยนะคะ แล้วก็มีทีมพยาบาลนะคะ คอยมาดูแลในเรื่องของการทำกายภาพของการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ ฟื้นตัวเร็วค่ะ ประทับใจตั้งแต่แรกเข้าเลยค่ะ ก็คือมีพนักงานนะคะ ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่เวรเปลนะคะ ด้านหน้านะคะ คอยสอบถามในเรื่องของการต้องการรถเข็นไหม แล้วก็มาตรงเคาน์เตอร์เวชระเบียนด้านหน้านะคะ เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะบริการดีมากๆ ขอขอบคุณทีมพยาบาลนะคะ ที่ศูนย์กระดูกสันหลัง และก็คุณหมอเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ให้การแนะนำตั้งแต่ต้นจนรักษาเสร็จนะคะ จนตอนนี้ได้มีการติดตามอาการเรื่อยๆ ก็มีพยาบาลนะคะ คอยโทรเช็คนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็ให้มาตามนัดหมายค่ะ รู้สึกประทับใจที่สุดเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนสำหรับใครที่มีอาการเหมือนปุ้มนะคะ หรือว่ามีอาการปวดหลังร้าวลงขาเกิน 3 เดือนนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอเฉพาะทางที่ศูนย์กระดูกสันหลังนครธนได้ หรือสามารถจองผ่านเว็บไซต์ hdmall.co.th ได้นะคะ